ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดูการคว้านเรือนนะครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องทอเทอฟ้าสูบซิ่งนะครับ อันนี้ ขยายใบเรือนนะครับ ใบเรือนลิ้นเร่ง เวฟ110ไอนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ของเดิมมันประมาณ23น่าจะประมาณนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่ตอนนี้ขยับเป็น28 มิลนะครับ ก็เหมือนคล้ายๆกับคาบูแล้ว เพิ่มอากาศให้เยอะขึ้น เพราะว่า รถบางคันก็ได้ขยาย เพิ่มขนาดของวาล์วไปแล้วนะครับก็เลยต้องขยับ เรือนเร่งให้ใหญ่ขึ้น ตามเกือบ อาจจะเล็กกว่าขนาดของวาล์วนิดหน่อย หรือว่าอาจจะเท่ากันก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ จุดประสงค์ของแต่ละคนนะฮะ เนี่ยประมาณนี้ครับ ครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้มาแนะนำให้ดูนะครับว่า เรือนลิ้นเร่ง ก็จะประมาณนี้ ฝาไม่ค่อยได้ทำครับช่วงนี้ ครับ สวัสดีครับ